คุณผู้ชมดูการสำรวจตัวเลขของลิงแสมที่อาศัยอยู่ในเขตบางขุนเทียนนะครับ ประมาณ 500-600 ตัวครับ แล้วก็อยู่ 3 จุดหลัก ฝูงนี้อยู่ในซอยเทียนทะเล 22 ริมคลองสนามชัย เจ้าของร้าน Hungry Monkey ครับ ใช้พื้นที่ภายในร้านเป็นจุดให้อาหารลิง เขาบอกว่าต้องจ่ายเงินอาทิตย์ละประมาณ 3,000 บาท เพราะไม่อยากจะให้ลิงกระจายตัวออกไปหากินไปรบกวนชุมชนรอบข้าง แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วลิงก็ยังไปรื้อทรัพย์สินในบ้านเรือนของประชาชนอยู่ดี มาดูอีกฝูงหนึ่งครับ อยู่ในพื้นที่บ้านเอื้ออาทร ซอยแสมดำ 17 เพราะว่าโครงการนี้ไปสร้างอยู่กลางพื้นที่อาศัยเดิมของลิงแสมเลย ล้อมรอบด้วยป่าต้นจาก แล้วก็ยังมีอีกฝูงหนึ่งครับ ที่อนุสาวรีย์คุณกลาคลองหัวกระบือ ก็จะมี2ฝูงที่คนเขามองว่ามันเป็นปัญหานะครับณตอนนี้คือฝูงเทียนทะเล 12 กับแสมดำ 17 เพราะว่าซุกซนแล้วก็มีการออกไปหาอาหารกินเพื่อดำรงชีพแบบนี้ครับ หนึ่งในคนที่ร้องเรียนปัญหาลิงแสมเขาบอกว่าคือเขาต้องเตรียมเงินไว้อาทิตย์ละประมาณ 7,000 บาท ไม่ใช่ให้ลิงกินอะไรนะ แต่เพื่อซ่อมหลอดไฟในโรงงานของตนเองทุกวันจันทร์ เพราะวันอาทิตย์ที่โรงงานหยุดทำงาน ลิงก็จะแอบมุดเข้าไปเล่นไปรื้อหลอดไฟในโรงงานทุกรอบ ถึงแม้จะมีการขึงลวดตาข่ายแล้วก็ตาม แต่ก็กันไม่ได้อยู่ดี
อยากย้ายเป็นกลุ่มมากกว่า คืออยากให้เขามีพื้นที่จัดโซนให้เขาอยู่เป็นกลุ่ม เพราะว่าตอนเนี้ยคือมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันลิงเขากระจัดกระจาย คือเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย คือถ้าเขาอยู่เป็นโซน มีที่ให้เขาอยู่เป็นพื้นที่อ่ะหนูว่าในการจัดการอะไรในอนาคตอ่ะมันน่าจะง่ายขึ้นค่ะ
ในวงเสวนาเครือข่ายคนรักสัตว์และชาวบ้านที่สะท้อนปัญหาจากลิงแสมจึงต้องมีการคุยกันครับเพื่อหาทางออกลพบุรีโมเดลตอนนี้น่าจะเป็นหนทางลดการเผชิญหน้าได้ดีที่สุดเลยครับ คุณผู้ชมเนื้อที่ 12 ไร่ที่กรุงเทพมหานครรับมอบจากผู้ใจบุญคนหนึ่ง อยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์คุณกลาริมคลองเนี่ยก็คือแผนการจัดโซนนิ่ง จำกัดขอบเขตการอยู่อาศัยของลิงแสมนะครับซึ่งท้องถิ่นก็คือกรุงเทพมหานครต้องจัดงบประมาณในการสร้างกรงขนาดใหญ่แบบสวนลิงโพเก้าต้นที่ลพบุรีครับแล้วก็ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายที่แก้ปัญหาลิงเขาวังจังหวัดเพชรบุรีครับ ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็พร้อมที่จะช่วยเป็นที่ปรึกษาด้านการออกแบบโครงสร้างให้แข็งแรงเหมาะสมกับพฤติกรรมของลิงแสมเหมือนกับกรงเลี้ยงลิงที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า ห้วยทรายอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ และอีกข้อที่ภาครัฐกำลังเร่งพิจารณาก็คือการเยียวยาความเสียหายด้านทรัพย์สินที่เกิดจากลิงคล้ายกับความเสียหายจากช้างป่าหมีแล้วก็กระทิงนะครับซึ่งหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องไปศึกษาระเบียบการเยียวยาซึ่งก็คาดว่าน่าจะพอตีความได้ว่าเข้าข่ายในเกณฑ์สาธารณภัยครับ